ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเสียงกลางครับที่เอกซาวผลิตครับผมครับแล้วมาดูการออกแบบตู้ครับกว่าที่ได้ตู้ออกมาแต่ละใบเราใช้ขั้นตอนอะไรมากมายครับผมครับรุ่นแรกครับที่เรานำเสนอครับตัวนี้ครับเป็นรุ่น AB12 ครับเป็นเสียงกลางราคาประหยัดตู้เปล่าใบละ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับผมครับตู้เปล่าครับผมพร้อมดอก 2,900 บาทนะครับสำหรับตู้ AB12 ตัวนี้ครับผมครับดูรูปลักษณ์ตู้เป็นยังไงบ้างครับผมรูปลักษณ์ตู้ครับไม่ว่าเป็นด้านข้างไหมครับนี่ด้านข้าง ครับด้านข้างก็มีโลโก้เอกซาวครับมีทุกอย่างครับมีรุ่นได้ด้วยครับด้านข้างครับผมครับข้างหลังครับก็เป็นเพจ Speakon อย่างดีครับข้างล่างครับผมเนี่ยข้างล่างก็ยังมีครับเห็นไหมครับมีเบ้าเสียบมีลูกยางให้ด้วยสำหรับเสียงกลางใบละ 1,900 บาทพร้อมดอก 2,900 บาทครับผมครับทีนี้ครับการออกแบบตู้ครับตู้เอกซาวก็จะมีหลายรุ่นไม่ว่าเป็นรุ่น AB12 แล้วก็ A12 ครับข้างในตู้สูตรเดียวกันทั้งหมดครับการออกแบบตู้ของเราครับผมเราจะยึดการเดินทางของเสียงเป็นหลักครับเห็นไหมครับตู้เราทำไมดึงแหลมเข้าไปครับทำไมบางคนเขาแค่ไม่อัดฝาลำโพงแค่แผ่นเดียวเพราะต้องการความประหยัดแต่นี่ครับผมเราดึงความยากเข้าไปไหมครับนี่ทั้ง A12 ทั้ง AB12 ครับเราดึงเข้าไปหมดเพราะอะไรครับเพราะว่าเราอยากให้จุดกำเนิดเสียงครับเกิดขึ้นพร้อมกันครับสังเกตดูลำโพงครับทุกคนก็เอาแหลมไว้นี่ครับเห็นไหมครับแหลมก็เดินทางไวกว่าแน่นอนเพราะว่าแหลมอยู่ข้างหน้าครับแต่ทีนี้ตู้ใบนี้ครับผมเราขยับแหลมลงมาครับผมครับขยับแหลมลงมาครับอยู่ตรงนี้ครับผมเพื่อให้ วอยของลำโพงทั้ง2ตัวครับเกิดขึ้นพร้อมกันครับผมได้ dB เพิ่มอัตโนมัติครับเสียงก็ไม่เฟดกันแน่นอนสำหรับตรงนี้เห็นไหมครับอย่างนี้ผมสาธิตให้ดูครับอย่างตัวนี้ ผมวัดลำโพงไงครับผมนี่เห็นไหมครับ13 เซนนะครับผมวัดไว้ประมาณ13 เซนครับนี่13 เซนดูผมดึงลงไปครับนะครับดึงลงไปก็13 เซนเหมือนกันครับผมครับเพื่อให้แม่เหล็กอยู่เท่ากันหรือวอยอยู่จุดเดียวกันให้ได้นะครับผมในการทำครับผมใครอยากทำครับทำให้ผมได้เลยครับไม่ห่วงลิขสิทธิ์รับรองว่าได้เสียงที่แฟดขึ้นแน่นอนครับการออกแบบก็จะประมาณนี้สำหรับตู้2รุ่นนี้ครับผมครับระหว่าง AB 12 กับ A12 A12 ครับทำไมถึงเป็น A12 ครับดูรูปลักษณ์ A12 ครับผมครับ A12 ราคาตู้เปล่าใบละ 2,900 บาทเรายังไม่ขึ้นราคา วัตถุดิบทุกอย่างขึ้นทุกอย่างแล้วครับผมเรายังขายราคาเดิมอยู่ตัวนี้เป็น A12 เอกซาวครับเป็นตู้แขวนนะครับด้านข้างก็จะมีอุปกรณ์แถมทุกอย่างครับชุดแขนนะครับชุดแขนแล้วก็ยังมีโลโก้เอกซาวครับเพิ่มความเอกลักษณ์ของเรานะครับผมครับแกงก็เป็นตะแกรงปั๊มครับผมด้านข้างมีหูจับครับตู้เปล่าใบละ 2,900 ครับแล้วก็มีครับลูกยางอีกครับนี่ลูกยางทั้งหมด4มุมครับ2ทางเลยครับข้างหลังก็จะมีโลโก้เอกซาวให้ด้วยนะครับจะทำให้เหมือนเพื่อนนะครับ โลโก้เอกซาวครับชุดแขนเพจหลบฝนครับผมครับสำหรับเสียงกลาง A12 ตู้เปล่าใบละ 2,900 บาทพร้อมดอกใบละ 3,900 บาทครับผมภายในตู้ก็เป็นอย่างนี้ครับผมครับแล้วก็ขยับมาอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเสียงดีครับอีกหนึ่งรุ่นแต่ขายยากเพราะว่าราคาแพงมากครับสำหรับตัวนี้สำหรับตู้ใบนี้ครับตู้เปล่าก็ราคาเหมือนเดิมครับ 2,900 ครับต่างกันแค่ชุดแหลมครับสำหรับตัวนี้ครับอันนี้ตู้พร้อมดอกเริ่มต้นที่ราคา 6,900 บาทสำหรับตู้ AE12 เอกซาวครับผมด้านข้างก็จะไม่เหมือนตัวนี้ครับด้านข้างจะเป็นแบบหนึ่งรุ่นครับดูรุ่นครับ AE12 นะครับผมเห็นไหม AE12 รุ่นนี้เป็นรุ่น A12 ครับลำโพงตู้จากคนละรุ่นนะครับผมลูกค้าต้องรุ่นดีครับ AE12 ชุดแขนก็จะไม่เหมือนใครเห็นไหมครับชุดแขนก็ อีกแบบหนึ่งครับที่เราทำมาสำหรับตู้ตัวนี้นะครับผมครับตัวนี้ก็ถือเป็นตู้ที่เสียงดีครับแต่แลกกับราคาที่สูงเพราะว่าแหลมของเขาครับเป็นแหลมที่ดีครับผมครับจะพาวัดกราฟแบบถูกวิธีนะครับผมว่าเสียงลำโพงเป็นยังไงมาไงครับมาทดสอบกันครับผม การวัดตู้ถูกต้องครับผมครับนี่ครับดูองศาครับต้องหนุนขึ้นนิดหน่อยนะครับผมหนุนขึ้นนิดหน่อยครับหนุนให้ลำโพงดักลงพื้นนิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้ไม่ไปปะทะกับข้างบนนะครับ ประมาณสัก 4-5 องศาครับทีนี้การวัดถูกวิธีครับขั้นตอนแรกเราต้องวัดตรงนี้ก่อนครับวัดหน้าตู้ก่อนครับ ตู้ผม60 เซนนะครับผม60 เซน พอวัดได้แล้วครับผมแล้วก็60มาคูณ3ก็อยู่180 180คืออะไรครับนั่นแหละคือจุดที่เราวางไมค์ครับผมครับไมค์เราก็เป็นไมค์ RTA นะครับผมนี่ RTA ครับ RTA หนึ่งตัวครับขาดไม่ได้คือกระจกนะครับผมนี่กระจกครับถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญมากในการวัดตู้ที่ถูกวิธีนะครับผมการวัดตู้ที่ถูกวิธีครับวัดยากนิดหนึ่งนะครับอย่างเมื่อกี้นี้ครับผมเราวัดได้180นะครับเราก็เอาไมค์วางเลยครับหัวไมค์อยู่180พอดีครับผมนี่ครับแต่เอาตู้หมุนตู้แห้งตรงนี้บนตู้มันเบี้ยวใช่ไหม ครับตอนนี้เราก็ได้180แล้วก็วางไมค์ครับไมค์ก็ เอาหน้าลงกระจกนิดหนึ่งนะครับนี่ให้หน้าลงกระจกนิดหนึ่งครับผมนี่ครับเห็นไหมครับผม มาทีนี้เราก็ไปจับด้วย Smart Light ฝั่งนู้นเลยครับผมครับ ทีนี้เรามาดูเส้นกราฟกันครับทำไมครับผมจึงขยับเท่ากันครับเพื่ออะไรครับผมครับมาชมกันครับผมจะปล่อย peak noise ไปเลยนะครับผม นี่ครับปล่อย peak noise ไปแล้วครับผมก็จะ save ไว้ครับผม A12 ตอนนี้ก็ save แล้วสำหรับรุ่น A12 ครับแล้วผมจะลองอีกหนึ่งรุ่นครับ AE12 ครับว่ามันต่างกันตรงไหนครับครับตอนนี้ก็ AE ก็ทำการวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจะ save ไว้นะครับผมครับ AE12 A ครับตอนนี้เราก็ได้มาทั้ง2กราฟ2ตู้แล้วครับผมเรามาวิเคราะห์กันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ2ตู้ครับผมครับ ครับเส้นแดงคือตัว A12 ครับผมครับเส้นเขียวคือ AE12 ครับมาดูกันว่าต่างกันยังไงครับผม2รุ่นนี้ครับผมลำโพง mid low หรือ12นิ้ววางดอกตำแหน่งเดียวกันครับต่างกันที่เสียงแหลมอย่างเดียวเห็นไหมครับเสียงแหลมครับตัว AE12 ครับเสียงแหลมจะดีกว่าไหมครับความพุ่งแหลมความซิบความคมก็จะดีกว่าครับสำหรับการฟังครับผมครับแต่ก็แลกมาด้วยราคาที่สูงครับผมดูเส้น A12 ครับเห็นไหม A12 ครับเส้นจะแฟดเก็บทั้งหมดนะครับแต่มาดู AE12 ครับ AE12 ปุ๊บตัว mid low เหมือนกันครับ mid high ก็จะมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่า1ครับ network ในตู้ AE12 ครับผมเอา network A12 ใส่ครับทำให้ตรงนี้มันตกครับผมครับการต่อ phase อาจมีปัญหาเพราะว่า network เรายังไม่มาสำหรับตัว AE12 ครับเพราะว่าตัวนี้ network ก็จะมีราคาสูงขึ้นมาอีกครับเพราะว่าเขาเป็นแหลมคอมที่4ครับผมมาครับทีนี้เรามาฟังเสียงเพลงกันดีกว่าสำหรับคนที่มองกราฟไม่เข้าใจครับผมมา
เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพ่งป่านหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แห่งปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แห่งปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ โง่ด้วยสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แห่งปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ
ครับผมเป็นไงครับหลังจากที่ทั้งวัดกราฟทั้งฟังเสียงไปแล้วครับสำหรับ ตู้แต่รุ่นครับแต่ละราคาก็ใช้งานแตกต่างกันครับอย่างตู้ตัวนี้ครับผม AB12 ครับผมเหมาะสำหรับ ตั้งครับนี่งานตั้งนี่ครับผมงานประชาสัมพันธ์ครับเป็นตู้หนึ่งทางนะครับสามารถครับต่อจาก cover มาเข้าตู้ตรงๆได้เลยสำหรับตู้ AB12 ตัวนี้ครับผมเหมาะสำหรับงานตั้งงานพูดประชาสัมพันธ์ครับราคาตู้เปล่าใบละ 1,900 บาท พร้อมดอก 2,900 บาทครับข้างหน้าเป็นหน้าตะแกรงปั๊มนะครับผมตัวนี้ครับผมเปิดโชว์หน้าดูเฉยครับต่อมาครับ A12 ครับผมตัวนี้ก็ได้ทั้งสองรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นเปิดเพลงครับดนตรีสดตัวนี้ได้บทว่าได้มีชุดแขนครับเป็นตู้ลายเลยครับเหมาะสำหรับงานแขนงานคอนเสิร์ตระดับย่อมได้สำหรับใบนี้ครับตัวนี้ราคาตู้เปล่าใบละ 2,900 บาท พร้อมดอกเริ่มต้นที่ 3,900 บาทเท่านั้นสำหรับ A12 ครับและใครต้องการความละเอียดเพิ่มเติมอีกครับงานคอนเสิร์ตตัวนี้เลยครับจบแน่นอน ตู้เปล่าก็ราคาเดียวกันครับ 2,900 บาทครับผมตู้พร้อมดอกเริ่มต้นที่ 6,900 บาทสำหรับตู้ A12 จากเอกซาวนะครับผมครับก็ฝากไว้ครับผม 1 2 3 3 รุ่นครับ 3 ราคาครับแล้วแต่ลูกค้าเรียกใช้ครับงบไปน้อย AB ครับงบมาขึ้นเพื่ออนาคต A12 ครับผมครับเพื่อให้จบครับนี่ AE12 นาทีครับผมโอเคครับก็ฝากไว้อีก 3 รุ่น 3 ยอดจากเอกซาวผมคุณครับผม